สวัสดีค่ะ พี่น้องกลับมาพบมาพ้อกันเช่นเคยค่ะ กับบรรยากาศทงไฮ่ทงนา หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตหอมแดงแล้วก็กระเทียมแล้วก็ที่กะวางเปล่าขึ้นเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาเลาะเบิ่งต้นดอกผักกาดค่ะ ดอกผัก ไอ้ที่ว่าสิเก็บไว้ถ้าแนวปีหน้าเด้อพี่น้อง ต้องให้เพิ่นแห้งคักๆก่อน ไอ้ที่เห็นอยู่ข้างหน้าว่างเปิดคลิปว่างหันกะเป็นดอกผักชีจีนเด้อค่ะ เพิ่นบ่ทันได้เป็นหน่วย เพิ่นกำลังเป็นดอกอยู่แต่ว่าดอกงามงามเด้อ ดอกหอมค่ะ ดอกเพิ่นสามารถเอาไปใส่แกงใส่หยังได้เบิดเลยค่ะ ใส่อ่อมใส่หยังได้ งามคักอีหลีเด้อพี่น้อง ดอกขาวๆ แล้วก็อีกอยู่ข้างหน้านึงนี่ก็เป็นดอกผักกาดกวางตุ้งเด้อค่ะ เพิ่นกำลังสิเริ่มแก่ เดี๋ยวให้เพิ่นเหลืองเบิดก่อน สาวหม่องก็สิตัดไปเข้าฮ่มไว้ ไปห้อยผึ่งลมไว้ สิบ่ตากแดดเด้อค่ะ ให้เพิ่นตาก ให้เพิ่นตากพอเพิ่นเป็นหน่วยแห้งแบบนี้เด้อค่ะนี่ หลังจากเพิ่นแห้งไปเบิดแล้ว เซาเป็นสีเขียวแล้วก็ ก็สิห้อยไว้ฮ่ม ให้เพิ่นแห้งกานๆคักๆก่อน ให้เฮาสิไปย่องเอาเม็ดมันค่ะ ไป บัดนี้เราไปเบิ่งผักกาดอันเขียวปี นี่กำลังมา กำลังอันนั้นค่ะ กำลังสิเป็นหน่วยน้อย พี่น้องเห็นบ่ หน่วยน้อยๆเขียวๆนะคะ เป็น เป็นหน่วยน้อยๆนี่ หน่วยน้อยๆเมล็ดน้อยๆค่ะ เป็นผักกาดเขียวปีเด้อค่ะ ที่เข้าไปดองนะพี่น้อง ที่เป็นถ้าปล่อยเพิ่นต้นใหญ่ๆเพิ่นก็สิห่อ แล้วที่ ที่เอาไปเฮ็ดผักกาดดองนะคะ นี่ล่ะสาวหม่องก็สิลองจ่งไว้เบิ่ง แต่ว่าส่วนมากก็จ่งไว้ทุกปีละ แต่ว่า แบบปี ปีกายนี้บ่ได้จ่งค่ะ ปีนี้ก็สิจ่งไว้ อันนี้ผักสลัดคอสค่ะ ก็สามารถจ่งไว้ได้คือกัน เพิ่นกำลังเป็นดอกคือกันค่ะ ดอกสลัดคอส ระยะนี้เราก็รดน้ำไว้เด้อค่ะ รดน้ำไว้ให้ดอกเพิ่นแก่ดอกเพิ่นตรง นี่ค่ะ ฝนก็บ่ตกจักเทื่อพี่น้อง เพิ่นข่าวว่าฝนตกจักตกอยู่ไสบ่มีวี่แววฝนเลยค่ะ ว่าอีสานตอนล่างว่าซั่นพี่น้อง บ่เห็นมีฝนเลยค่ะ ตอนล่างก็ได้ ล่างส่ำใดเนี่ยค่ะ บ้านพี่น้องตกบ่ค่ะ คอมเมนต์มาบอกสาวหม่องแหน่เด้อค่ะ อยากให้ฝนตกหลาย ถ้าตกก็สิส่วงดอกพี่น้อง มันก็สิได้ดับฝุ่นดับหยังแหน่ แต่ว่าเป็นอากาศเย็นๆเด้อค่ะ มื้อเช้านี้ยี่สิบองศาค่ะ อากาศเป็นเย็นๆ ได้ใส่เสื้อแขนยาวพู้นล่ะ นี่ค่ะ ต้นนั้นแห้งแล้วที่มัดไว้ จักหน่อยค่ะสิเก็บนี่ นี่ค่ะ ไหนเพิ่น ไหนเพิ่นก็สิเป็นดำๆเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ ไหนเพิ่นดำๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวหม่องก็สิเก็บไปเข้าฮ่มไว้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคะน้าเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็ตอนบ่าย แดดก็สิจ้าแน่ สาวหม่องก็ถ่ายย้อนแสง คะน้าก็สิเริ่มเป็นหน่วยแล้วค่ะ แต่หน่วยบ่ทันได้แก่ ถ้าหน่วยแก่ก็สิไอ้เก็บไว้คือกันค่ะ โอ้ย ผักกาดอันนี้ก็ เพิ่นอยากเป็นหลายสาวหม่องก็รดน้ำไว้อยู่ผักกาดเลดโอกค่ะ เพิ่นก็ยังมาเกิดให้เนาะปีกายนี่สาวหม่องปลูกหม้องนี้แล้วค่ะเลดโอกบัดนี้เพิ่นก็อยากเกิดหลาย ก็เลยปล่อยไว้ค่ะ นี่เอาไว้แนว ผักกาดสลัดผักสลัดสีม่วง อันนี้อันนี้ผักสลัดใบหยองนะคะ ผักสลัดใบหยองค่ะ เพิ่นกำลังไอ้ เป็นดอก พอเป็นดอกเพิ่นก็สิแตกผุย แต่ตอนนี้เพิ่นกำลังไอ้ดอกอ่อนอยู่ค่ะ ดอกบ่ทันได้แก่ปานใด โอ้ลม ลมหนาวได้เนี่ยค่ะ อากาศเย็นค่ะ ขนาดบ่ายสองกว่าๆแล้วก็ยังอากาศเย็นอยู่เด้อค่ะ ลมพัดวีวี แดดก็ร้อนอยู่ค่ะ แต่ว่าลมก็เย็นนำ แดดร้อนบวกกับลมเย็นก็พอดีค่ะ ข้างหน้าพี่น้องก็เป็นคะน้าค่ะ นี่ค่ะ เวิ้งว้างว่างเปล่า หลังจากกูพักออกแล้วเนาะค่ะก็บ่ได้ปลูกต่อดอกพี่น้อง เพราะว่าน้ำในสระสาวหม่องก็บ่เพียงพอ น้ำในสระก็รอฝนตกพุ่นละหาสิตื่มกันอีกค่ะ อันนี้น้ำมันบ่หลาย ปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นละค่อยว่ากันใหม่หน้าฝนพุ่นเด้อพี่น้อง หน้าฝนค่อยสิปลูกต่อแนวหอมแดงค่ะ บักม่วง บักม่วงก็หน่วยใหญ่แล้วล่ะค่ะ สาวหม่องรดน้ำไว้ ก็หน่วยใหญ่เติบอยู่ นี่ เพิ่นดกอยู่ค่ะนี่ บักม่วงน้ำดอกไม้สีทองเด้อค่ะ ดกเติบอยู่ ดกฝั่งเดียว ดกง่าเดียวพุ่นน่ะอยู่ในพุ่นนะคะ ต้นนี้เพิ่นก็แห้งแล้วค่ะ อีกจักหน่อยเดี๋ยวสาวหม่องก็สิเก็บไป ให้เพิ่นแห้งก่อนให้ลำต้นเพิ่นแห้งคักก่อนค่ะ ไอ้หน่วยเพิ่นแห้งอยู่แต่ว่าลำต้นเพิ่น เพิ่นบ่ทันได้แห้งเราก็เก็บไปบ่ทันได้ได้ นี่ค่ะ เก็บดอกผัก ดอกผักกาด นี่ค่ะ ด้านหน้าพี่น้องนี่ก็สิมีแต่ดอกผักกาดกวางตุ้งเบิดเลยเด้อค่ะ ปีหน้าสาวหม่องก็สิบ่ได้ปลูกกับหนานผักแบบนี้ดอกก็สิปลูกในนาค่ะ ปลูกในไร่นาไว้เป็นสัดส่วนต่างหากเพราะว่าปีนี้สาวหม่องบ่ได้ไถในไร่นาเนาะค่ะแล้วก็อีกอย่างน้ำในไร่นาเพิ่นแห้งช้ากะมันสิบ่ทันเวลาปลูกเนาะค่ะสาวหม่องก็เลยได้โหยข้างนานผักไปแต่ว่าบ่ขอบ่แนะนำเด้อค่ะเพราะว่าเวลาเราปลูกหอมแดงหรือว่ากระเทียมถ้าเราปลูกอันนี้ เพิ่นสิหงำกันค่ะ ต้นกระเทียมต้นผักบัวแดงที่อยู่ไกลต้นผักกาดกวางตุ้งนี้สิบ่ใหญ่ค่ะลงหัวบ่ปานใด บ่คือที่ว่าเราเฮ็ดแปลงเดี่ยวๆเลยอันนั้นหัวใหญ่หัวงามเสมอกันทั่วแปลงเลยค่ะ ค่ะปีหน้าพุละฟ้าใหม่ค่อยว่ากันพี่น้องปีนี้ค่ะสิ้นสุดฤดูกาลปลูกผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็ กสิขายค่ะกสิจำหน่ายเด้อค่ะพี่น้องท่านใดสนใจก็ทักคอมเมนต์มาหาสาวหม่องเด้อค่ะอยากได้พันธุ์หอมแดงพื้นบ้านไปปลูกกะอย่าลืมทักมาบอกสาวหม่องเด้อพี่น้องหรือว่าทักมาที่ Facebook Fanpage สาวหม่อง Channel เด้อค่ะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์เด้อพี่น้อง ไอ ดี ไลน์ ทักกันเข้ามาเด้อค่ะสาวหม่องค่ะ ป่ะคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ